ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการรวบรวม ภารกิจที่สำคัญของสุพรรณบุรีไว้สุพรรณบุรี เพราะกีฬานั้นจะทำให้คนมีวินัย กีฬาทำให้มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วเรามีสวนสัตว์แล้วเรามีอุทยานผัก
สำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรี ในนามศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
กิจกรรม มาสิบอำเภอเลยใช้ครับเพลงเชียร์ต้อนรับเลย ครับใจเย็นๆครับ ท่านผู้ราชการจังหวัดวันนี้ภารกิจไปครับ ปล่อยตัวแล้วสุพรรณบุรี Run Against Drug สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยนะครับเอาละครับขณะนี้ เข้าเป็นคนที่หนึ่งครับแล้วก็ดูขณะนี้ ยี่สิบสามนาทีห้าดีมากครับ
อ่าผู้ชายเข้าพรมแดง
ท่านผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนด้านในด้วย
อีกนิดเดียวค่ะ มีการพลิกนะคะทางด้านของเช็คอินและ checkpoint หรือไม่นะคะคนแรกของเราสำหรับผู้หญิงนะคะ โอ้โหร่วมกันกับสุพรรณ Run Against Drug นะคะ สองพันยี่สิบสอง
เรามีจุดถ่ายภาพเลยครับเราเปลี่ยนแผนว่าท่านผู้ว่า สุพรรณบุรีหนึ่งสองสาม